ฮะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนสุคนสุคู่ <laughs> เห็นคลิปหรือยัง บอสกับซอไม่ได้เจอกันนาน อ่า บ่ได้ออกงานอันนำกันหลายมื้อบ่ได้พ้อกันโดน <laughs> ออกงานครั้งนี้พี่เสียน้ำเยอะมากเลย <laughs> ตายไปเลยลูกบ้าน ออกงานครั้งนี้พี่เสียน้ำเยอะมากเลยเพิ่นว่า เพิ่นว่าทำนั่นเด้เพิ่นยังว่านั่นอีก <laughs> บอยอุบลผสมพันธุ์งัวแต่ว่าบอยศิริชัยผสมพันธุ์คน <laughs> เพิ่นสิผสมพันธุ์กันนะ เออเราไปเบิ่งคลิป ขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะคะ โอ้ย ผู้โกนกะโกน โอ้ย โกนข้างแรกแม่หมู แม่หมู โอ้ย โกนเขาคลิปแล้ว
หมดไปแล้วสำหรับยกที่หนึ่งนะคะ
ผมไม่คิดเลยว่า
อะไรคะ
หลายวันแล้วเราไม่ได้เจอกันนะฮะ
ค่ะ
ผมไม่คิดว่าวันนี้ เรามาเจอกันที่จะต้องเสียน้ำเยอะมากเลย น้ำเหงื่อ น้ำเหงื่อ
เหงื่อเนาะ ก็เอาไปนะ
โอ้ จนเหงื่อย่อยเหงื่อน้ำเบิด
เออ โอ้
ฮะ
หวานโพดหวานโพด
เหงื่อเยอะครับช่วงนี้
อ่า
ปกติถ้าผู้ชายเหงื่อเยอะเขาบอกว่าอยู่ในช่วงวัยที่พร้อมที่จะผสมพันธุ์นะครับ
จานมือคีย์บอร์ดข่อยคือบ่มีเหงื่อจักหยด
จังหวัดอุบลราชธานีมีบอยอุบลที่ชื่อเสียงโด่งดังมากผสมพันธุ์วัว
สารคามมีไหมคะ
แต่จังหวัดมหาสารคามมีบอยศิริชัยที่พร้อมที่จะผสมพันธุ์นะครับ
โอ้ คือเตะของโกจะของคักแท้
อันนี้โมเมนต์บอยอุบลนี่
เออ
บอยอุบลผสมพันธุ์งัวแต่บอยสารคามผสมพันธุ์คน
ว้า